โอ้ยเด้น้องแนมดูเดือนพี่ชายเตือนใจยำมาคิดเห็นแต่คำเคยพำเคยเอ่ยได้เคยหักน้องสองเว้าต่อกันคืนหนึ่งนั้นเดือดเด่นสดใสนวลละไมในตาพี่สองมาแย่งพื้นจำคืนนั้นได้หรือเปล่าพี่บอกรักเจ้าจนชั่วชีวาแสนรักแสนห่วงน้องยาสาวน้อยบ้านนาคนที่สี่เดือนเตือนใจอายพี่ยามเดือนง่ายเด่นคิดเห็นแต่กี้มีน้องอยู่เคียงเห็นนกเอียงเคียงคู่จุยจีดูก็มีความสุขอยู่บนหานต้นต้นต้อย
สวัสดีครับผมมื้อนี้ผมอยู่คอกแพะของป้าสำลีเนาะครับเนาะ บ้านสว่างแล้วครับตำบลขี้เหล็กอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าเฮาเนาะ
พูน
สิมาสอบถามรายละเอียดการเลี้ยงต่างๆครับป้าเพิ่นพื้นที่ประมาณนี้ก็เลี้ยงแพะได้เด้อพี่น้องเด้อป้าสำลีสวัสดีครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาเยี่ยมชมครับคอกเล็กๆครับคุณป้าเนาะครับเนาะ
จ้ะ
นี่แหละครับ สำหรับป้านี่เลี้ยงแพะนี่ครับสายพันธุ์เลือดผสมเฮานี่มานานหรือยังครับป้า
4 เดือนนี่
ประมาณ4 เดือนนะครับเนาะโอ้พื้นที่ของป้าเพิ่นก็ดีอยู่เด้อครับนี่ปลูกหญ้าปลูกหยัง จังซี่เวลา
พื้นที่ก็เบิดก็4 ไร่
แปลงหญ้าเฮานะครับเนาะ
จ้ะ
เฮาให้อาหารเพิ่นแล้วคันเฮาอยากปล่อยเพิ่นสายพันธุ์นี้เฮาก็ปล่อยลงมากินจังซี่ได้เนาะป้า
ปล่อยเพิ่นเอาลงไปเลี้ยงพุ่นปล่อยลงไปเลี้ยงพุ่นก็จั่งได้ขึ้นมา
พุ่นก็ได้เนาะครับเนาะโอ้ ตามน้ำกันเรื่อยๆกับป้าสำลีครับ นี่แหละป้านอกจากงัวจากควายแล้วเนาะป้าเนาะงัวเขาก็เลี้ยงอยู่เนาะ
จ้ะ
ต้องถามตรงประเด็นเลยว่าสำหรับมือใหม่นี่นะครับเขาเห็นข้อดีในแพะจังใดเขายังอยากเอาแพะมาเลี้ยงครับป้า ข้อดีหลักๆของเพิ่นเลยเนาะ
คิดว่าเพิ่นเห็นเพิ่นเลี้ยงว่าได้ดีก็เลยอยากเอามาเลี้ยงนำเพิ่นเป็นมือใหม่ได้จัก4 เดือนนี่ล่ะลองเบิ่ง
ครับ
กินอาหารก็เป็นหญ้าเป็นหัวอาหารบางเทื่อบางครั้งก็ปล่อยออกไปเลี้ยงราคาการซื้อข้าวก็บ่สูงเกินก็พอซื้อได้ ก็เลยอยากลองเบิ่ง
ป้า ครับ ราคาเฮาซื้อเข้ามากับ เงินจำนวนพอสมควรก็ได้แพะหลายตัวอยู่เนาะป้าเนาะ นี่แหละครับ พี่น้องก็เบิ่งนำกัน ส่วนมากก็หญ้านี่เป็นหญ้าหยังป้าเฮาปลูกอยู่นี่ครับผมป้าหญ้าที่เฮาปลูกนี่เป็นหญ้าหยังครับป้า
หญ้าลูซี่
หญ้าลูซี่เนาะครับเนาะโอ้เพิ่นก็
จ้ะ แล้วก็สิเป็นหญ้าเนเปียแบบบานน่ะ หญ้าอิสราเอลนั่นม่วนนั่นแม่น
หน้าโน่นก็แม่นเนาะป้าเนาะ
จ้ะแม่น
โอ้นี่เมื่อเชื่อมโยงใส่กันว่าเมื่อเฮาเลี้ยงงัวแล้ว คันผู้ขยันตื้มกันเก่าแพะเข้ามาอีกก็ได้เนาะป้าเนาะ
จ้ะ
อ๋อครับ ปกติอยู่กับลูกกับหลานบ่ป้าหรืออยู่นำไปในไทบ้านไทเฮือนเฮานี่
แม่น อยู่กับตากับหลานผู้หนึ่ง เขาโรงเรียนป.4 แล้วก็เจ้าของแพะเพิ่น
ครับ
ผัวเมียเพิ่นแค่นั้นล่ะ
โอ้นี่บาดเวลาเพิ่นไปเฮ็ดงานนี่
จ้ะ
ผู้เฒ่าแบบป้านี่ก็สามารถ เลี้ยงเพิ่นได้เนาะป้าเนาะ
จ้ะ จะเป็นคนเลี้ยงแทนเพิ่น
ครับ นี่แหละครับ ให้หน้าเขาก็เฮ็ดคือกัน แม่นบ่ป้า
จ้ะ
สวนพริกสวนหยังเฮาได้เฮ็ดบ่หมู่เพิ่นเฮ็ดหลายๆบ่เฮ็ดเนาะครับ
บ่ บ่เฮ็ด เพราะว่าเฒ่าแล้วฉีดยาก็ยากบ่เฮ็ด
ครับบ่เฮ็ดเนาะครับเนาะ
เบิ่งแต่แพะนี่ให้เพิ่นเบิ่งงัว
เลี้ยงแพะครับผมนี่แหละครับ นี่แหละครับ พี่น้องเบิ่งนำกัน
เอาแพะปีนึงเพิ่นก็สิออกลูกอยู่สองเทื่อ
ครับ
บางเทื่อก็สิได้แปดบางเทื่อก็สิได้เดียวจังซี่ล่ะ มันก็บ่เสมอไปนะ
ครับ
มันก็แล้วแต่
แล้วแต่ความสมบูรณ์ของแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
แม่น ขายก็แล้วแต่โตก็ตัวใดงามก็คัดออกถ้าตัวใดงามก็คัดออกเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คืองัวจังซี่ล่ะ
แต่ตัวใดสวยเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
ออกงามงามแน่
จ้ะ
ถ้าตัวใดเฮาคัดเบิ่งแล้วบ่งามปานใดเฮาขายเป็นกิโลนี่ก็ได้แม่นบ่ป้า
ขายเป็นกิโล
ครับ นี่แหละครับพี่น้องโอ้ช่องทางมันก็มีอยู่เนาะป้าเนาะ
จ้ะ
ก็พอเฮ็ดไว้อยู่บ้านเฮาแม่นบ่ป้าถ้าสมมุติว่ามีอาชีพปลูกมีอาชีพเลี้ยงงัวทำไร่ทำนาอยู่แล้ว
จ้ะ
เอาตัวนี้มาเสริมเข้าไปอีกเนาะป้าเนาะ
เสริม
ครับโอ้บ้านเฮานี่ก็ถือว่าเลี้ยงอยู่เริ่มที่มีผู้เลี้ยงแน่เนาะป้าเนาะ
จ้ะ
สองสามเจ้าที่ผมถ่ายมาคลิปก่อนก็มีของ
แม่น
ป้ามาลีแน่เนาะแล้วก็น้องน้อยเนาะนี่ก็เป็นป้าหยังกับป้าสำลีเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อีกผู้หนึงที่เพิ่นเลี้ยงอยู่นะครับผู้เฒ่าก็ดูแลถ้าลูกถ้าเต้าเฮาได้ใบไม้ใบไรเพิ่นก็กินแม่นบ่ป้า
กิน
กินเรียบเนาะ
ไว้กินเรียบ
ครับ อาหารป้าเพิ่นก็เสริมอยู่ดอกจักเล็กจักน้อยให้เพิ่นอุดมสมบูรณ์เนาะครับเนาะครับอย่างทั้งพี่น้ำเนาะป้าเนาะเฮามาเบิ่งนำกันป้าสำลีถ้าพื้นที่ด้านหน้าเนาะป้าเนาะสำหรับคนที่เลี้ยงแพะเนาะ
เสริม จ้ะ จ้ะ
หน้าใดมีหญ้ามีหยังนี่นอกจากเฮาจะเลี้ยงยืนโล่งจังซี่แล้วป้าปล่อยลงไปเลี้ยงจังซี่ได้บ่ครับเป็นแพะครับ
ก็ปล่อยลงไปเลี้ยงนะบ่มีเขามีหยังก็ปล่อยลงไปเลี้ยง
โอ้ด้านโน้นเลยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับครับประมาณนี้แหละพี่น้องก็จะได้มองเห็นว่าการเลี้ยงแพะเพิ่นเลี้ยงประมาณใดเนาะเพราะว่านี่เพิ่นก็เป็นมือใหม่ครับเพิ่นก็แล่นหาเล่นหากินของเพิ่นแปลงสีเนาะป้าเนาะ
จ้ะ ไปจังซี่นะคันปล่อยก็คันป้องไปก็ลงพุ่นบึ้มเลาะน้องสาวพุ่น
เนี่ยครับอยู่นี่หญ้าสมบูรณ์ดีเนาะป้าเนาะนี่เป็นเฮาปลูกเนาะครับเนาะ
จ้ะปลูกเอา
สังเกตเบิ่งรูซี่เพิ่นจะก่อใหญ่เนาะครับนี่เงาใหญ่เนาะครับเนาะตัดบ่หลายก่อก็สิได้สอบแล้วตัวป้าแม่นบ่
อันนี้ มันพื้นที่มันก็บ่ทันได้ฝุ่นนำ
แต่ก็ยังงามขึ้นมาประมาณนี้เนาะครับเนาะ
จ้ะแต่ว่าม่วนนั้นมันสิงามมันเกี่ยวเบิดเทื่อนึงแล้วนั่นน่ะเขาเอิ้นหญ้าอิหยัง
ครับ ด้านล่างเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เชื่อมโยงมาใส่แบบนี้อาหารเฮาก็บ่ต้องเตรียมหลายท่านผู้ปลูกหญ้าแนวนี้เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ปลูกไว้งัวอยู่แล้วเอาแพะเข้ามาสบายเลยเนาะป้าเนาะ
แม่นยามมื้อเช้าก็เกี่ยวให้กินอาหารเสริมไปนำเล็กน้อย
ครับโอ้ดีๆครับตัดสินใจอยู่โดนบ่ก่อนสิมาเลี้ยงแพะจังอยากมาเลี้ยง
ไว้ก็สิตัดสินใจอยู่สักพักหนึงหั่นละ
คิดเบิ่งว่ามันนี่เป็นจังไดเนาะ
จ้ะ แม่น
ครับผมเอาตะเลี้ยงมานี่เนาะป้าเนาะแพะก็อาการเจ็บป่วยของป้านี่พ่อบ่คอของป้านี่ครับผม
กะ ไอ
อืม
เพิ่นก็หายามาฉีด
อืม
มันก็สิหายไปจังซี้นะ
รักษาตามอาการเนาะป้าเนาะ
แม่น
เอาตาพัดเลี้ยงมานี่เนาะป้าเนาะ
จ้ะ
กับลูกชายเพิ่นล่ะเป็นผู้จัดการเรื่องค้าขายเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
เฮาได้ขายจักเทื่อละบ่แพะเฮานี่ป้า
ขายไปเทื่อหนึ่ง
อืมครับ หลายตัวบ่ป้าเห็นนำเพิ่นบ่ครับช่วง
ไว้ตอนนั้นแม่บ่ได้อยู่จักเพิ่นขายไปจักโต
อ๋อก็สามารถได้ขายแล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะก็เลี้ยงไปจั่งซี้เพิ่นบ่อยู่ก็แม่เป็นคนดูแลจั่งซี้นะ
โอ้ ครับ อืมอืมอืม
ถ้า ซั้นก็นักเรียนน้อยนั่นป.4 นั่นเพิ่นก็เป็นคน ให้อาหารเก่งหมอนั่นเขาอยู่ป.4
อืม
ผู้ชาย
ลูกหลานก็เบิ่งเลี้ยงช่วยกันทั้งครอบครัวได้เนาะ
แม่นเลี้ยงซอย ไล่ลงไปพุ่นเด้อเพิ่นเฝ้าอยู่ทุ่งพุ่น้น่ะ
โอ ครับผมครับผม
ถึงเวลาเพิ่นก็ไล่ขึ้นมา
อืมอืม อ่ะอันละพี่น้อง
จ้ะ
เอาด้านนู้นกับแพนนี่ไปเบิ่งเห็นคอกเพิ่นยังน้อยเนาะป้าด้านเนาะ
จ้ะ
โรงเรือนซ้ำหน่อยก็สามารถเลี้ยงแพะได้แหละเนาะป้าเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นก็คิดอยากต่อเติมเนี่ยกับเพิ่นผู้เดียวเนาะแล่นรถเข้ามาลางเทื่อก็ดึก
ครับ อืม
ลางเทื่อก็คิวทางเหนือทางไปทางพุ่นก็นอนแถวเขมราฐ4คืนจั่งได้หันมานอนอุบลจั่งซี้นะ
อ๋อมีงานประจำอยู่กับเลี้ยงได้คือกัน
แม่นก็เมียเพิ่นยามมื้อเช้า
มา ครับ
ถ้าเพิ่นเข้างาน บ่ายจั่งซี้เพิ่นก็ออกดึกถ้าเพิ่นเข้า
อืม นี่แหละครับ
อันนี้ถ้าเพิ่นเข้ายามมื้อเช้าเพิ่นก็สิออกมาบ่ายจั่งซี้นะเมียเพิ่น
ครับ
เฮ็ดงานอยู่บิ๊กซีนั่นมันโดดออกได้เบิด
ก็เล่นของเพิ่นที่เนาะ
อยู่จั่งซี้แหล้ว
โอ้น้องผู้ชายที่ป้าว่าเป็นลูกชายเพิ่นก็มีงานประจำอยู่แล้วเนาะ
แม่นเพิ่นขับรถตู้
โอ้เพิ่นเลยเอามาเลี้ยงป้าก็ดูแล
แม่น จ้ะ
ซอยเพิ่นเนื่องจากว่าแพะนี่มันเป็นสัตว์ตัวเล็กเนาะป้าเนาะ
แม่น
ผู้เฒ่าผู้เฮาเบิ่งแยงแทนลูกแทนเต้ามันก็
ก็ได้
ง่ายแน่เพิ่นบ่เวียงบ่ซนปานใดเนาะครับเนาะ
แม่น บ่
อืม
ถ้าบ่มีหัวอาหารสิสตบถังสิแล่นมาบึ้นๆดูเด้แล่นมาโคกๆจ้ะ
แม่นบ่ โอ้
บ่ยากเด้
คือว่าเชื่องอยู่นะครับเนาะ
จ้ะ
ไปนี่ละคันให้เพิ่นกินอยู่อุดมสมบูรณ์เนาะป้าเนาะเพิ่นก็สิส่งผลดีต่อ
จ้ะ จ้ะ
รายลงรายได้เฮาแน่แหละเนาะป้าเนาะก็ได้ขายแล้วรอบนึงเพิ่นว่าเลี้ยงมาบ่ทันโดนเลยพี่น้องเด้อ อันนี้เอามาให้พี่น้องเบิ่งมือใหม่แหละครับเพื่อศึกษาเนาะพี่น้อง
จ้ะ
ผู้คิดอยากเลี้ยงก็ ฟังคำเว้าคำจาจากป้าเพิ่นประมาณใดเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
อาการแพะเจ็บป่วยเพิ่นก็ว่ารักษาตามอาการเนาะป้าเนาะ
อาการ
เพิ่นก็บ่ได้ยุ่งยาก มากปานใดน้ำในเฮาก็บ่ได้ไปตักให้คืออย่างอื่นแม่นบ่
ได้
ก็
เอาไปขังไว้
สายยางใส่ไว้บ่ได้เชียนอิหยังเพิ่น
แม่น แม่น
ยามเฮาอยากให้ ยามเพิ่นอยากกินเพิ่นก็เข้าไปกินเองของเพิ่นแม่นบ่ว่า
ใส่ไว้บ่ให้ขาดน้ำใส่ถังไว้นำใน
ครับผม
เอาขึ้นเพิ่นเอาขึ้นขังไว้ก็เป็นเวลา
นี่แหละ ครับ
ถ้าปล่อยออกก็ออกมากินหญ้า
อืม
เอาขึ้นจั่งซี้นะ
ครับ นี่แหละ ระบบการจัดการของเพิ่นนี่ แหล่งอาหารเพิ่นดีอยู่ดอกครับเหมือนผมเบิ่งแล้วเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
เพิ่นพอเพิ่นเคยเลี้ยงงัวว่าง่ายๆเพิ่นเคยเลี้ยงงัวเลยมาเลี้ยงแพะนี่ครับระบบให้น้ำก็
งัวก็ยัง30
ระบบบำรุงรักษาก็มีน้ำเจาะบาดาลมาป้าเนาะ
นี่บาดาล
เจาะมาแล้วก็หดเป็นเวลาเนาะหน้าแล้งก็ยังอยู่สภาพนี้เนาะครับพี่น้องหญ้าเพิ่นถึงจะบ่งามมาก
จ้ะ บ่ได้ปล่อยที่น้ำแม่ก็บ่ได้อยู่ทำงาน
เอา มื้อนี้ก็รบกวนคุณป้าสำลีซักถามเพิ่นความรู้ก็ ได้ซ้ำมือใหม่ที่เพิ่นเลี้ยงเนาะป้าเนาะ
จ้า
อาจจะนี่ก็เป็นความรู้จากมือใหม่เพิ่นเนาะป้าเนาะ
จ้า
อาจจะมีประโยชน์กับพี่น้องผู้คิดอยากเลี้ยง จะได้มองเห็นภาพการเลี้ยงว่าประมาณใดเนาะป้าเนาะ
จ้า
การอยู่การกินของเพิ่นจัดการจั่งใดเนาะครับเนาะ จ้า มื้อนี้ครับ ป้าสำลีก็ติดเบอร์โทรฝากไว้แหน่ เพื่อพี่น้องเฮาเบิ่งคลิปอยู่ เพิ่นอยากมาเยี่ยมมาซื้อ หรือมาถามการเลี้ยงแพะว่าเลี้ยงประมาณใดเนาะป้าเนาะขอป้าซอยติดเบอร์โทรไว้ให้ผมแหน่ครับผม
จ้ะ เอา 084
ครับ
884
ครับ
8127
ครับ 084
884
884
8127
8127 พิกัดบ้านบอกเป็นต้นคลิปไปแล้วนะครับเนาะ
จ้า
มื้อนี้ขอบคุณคุณป้าหลายๆ เนาะป้าเนาะ
จ้า
กว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไป
จ้า
สวัสดีครับผม